สวัสดีครับ ผมจากบริษัท Business Plus วันนี้เราจะมานำเสนอเครื่อง POS Terminal ที่มีขนาดเล็กกระทัดรัด เหมาะสำหรับร้านค้าที่ต้องการที่จะประหยัดพื้นที่การใช้งาน และมาพร้อมกับพอร์ตการเชื่อมต่ออีกมากมาย จาก Codesoft รุ่น TCP 1010 โดยตัว body ของตัวเครื่องจะผลิตออกมาจากโลหะทำให้มีความแข็งแรงทนทาน และมีน้ำหนักตัวอยู่ที่ 1.8 กิโลกรัม โดยหน้าจอจะเป็นแบบ LED Touchscreen ขนาด 10.1 นิ้ว มีความละเอียดอยู่ที่ 1280 x 800 ชิปประมวลผลที่ให้มาจะเป็น Intel Celeron J 1900 แรมขนาด 4 GB แบบ DDR3 ฮาร์ดดิสก์ที่ให้มาจะเป็น SSD mSATA ขนาด 128 GB และระบบปฏิบัติการที่ติดมากับเครื่องจะเป็น Windows 10 IoT และทางเราจะมีระยะเวลาในการประกันตัวเครื่อง 1 ปีครับผม และพอร์ตการเชื่อมต่อต่างๆของตัวเครื่องก็จะมี พอร์ตไฟเลี้ยงสำหรับนำไฟเข้าเครื่อง 1 พอร์ต COM port จำนวน 2 พอร์ต VGA สำหรับต่อจอนอกจำนวน 1 พอร์ต USB 3.0 จำนวน 1 พอร์ต USB 2.0 จำนวน 3 พอร์ต และพอร์ต LAN จำนวน 1 พอร์ต ในส่วนของด้านข้างเครื่องจะประกอบไปด้วยพอร์ต USB 2.0 จำนวน 2 พอร์ต Audio Port จำนวน 2 พอร์ต และปุ่ม Power